พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักธรรมสำคัญนะครับเอ่อจากเอกสารปฏิจจสมุปบาทโดยย่อ ซึ่งอธิบายเรื่องที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ คือการเกิดดับของความทุกข์ในชีวิตเรานี่แหละ เราจะมาลองเจาะลึกเหตุปัจจัย สิบสอง ข้อที่มันเกี่ยวเนื่องกัน เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ
ค่ะ เป็นหลักที่แสดงวงจรแห่งทุกข์ได้ชัดเจนมากเลยนะคะ เริ่มต้นจริงๆก็คือจากอวิชชา หรือความไม่รู้นี่แหละค่ะ แล้วมันก็ส่งผลต่อๆกันไปเรื่อยๆ จนเกิดเป็นความทุกข์ต่างๆ นานา พอเราเข้าใจแต่ละข้อต่อของมันเนี่ย เอ่อ ก็จะช่วยให้เห็นภาพรวม เห็นกลไกทั้งหมดได้ง่ายขึ้นค่ะ
ดีเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะไม่รู้ก็เลยมีการปรุงแต่งกรรม
ถูกต้องค่ะ อวิชชาในที่นี้ก็คือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่นะคะ คือไม่รู้เรื่องทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ แล้วก็ทางดับทุกข์ มันเหมือนกับความมืดบอดทางปัญญานะคะ พอไม่รู้จริงปุ๊บ มันก็ทำให้เกิดสังขาร สังขารก็คือเจตนาการกระทำทั้งทางกายวาจาใจที่เราทำไป อาจจะเป็นบุญคือกุศลสังขาร หรือเป็นบาปอกุศลสังขารก็ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือความไม่รู้มันนำไปสู่การกระทำหรือสังขาร แล้วพลังของสังขารนี่แหละครับ มันส่งผลต่อไปยังไง
ค่ะ พลังของสังขารหรือกรรมที่เราทำไว้นี่แหละค่ะ มันเป็นปัจจัยให้เกิดข้อต่อไปคือวิญญาณ สังขารและปัจจยาวิญญาณังนะคะ ซึ่งวิญญาณตรงนี้ก็หมายถึงทั้งการรับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ในปัจจุบันขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี่แหละ และที่สำคัญมากๆในวงจรนี้ก็คือ มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงนะคะ ทำให้เกิดปฏิสนธิวิญญาณ หรือว่าจิตดวงแรกที่จะไปเกิดในภพใหม่หลังจากที่เราตายไปแล้ว
โห หมายความว่า กรรมที่เราทำนี่แหละกำหนดการรับรู้แล้วก็การไปเกิดใหม่ของเราเลย เออแล้วพอมีวิญญาณไปเกิดแล้วก็ต้องมีเหมือนกับร่างกายกับจิตใจมารองรับใช่ไหมครับ วิญญาณปัจจยานามรูปัง
ใช่เลยค่ะ นามรูปก็คือองค์ประกอบของชีวิตใหม่นั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบนะคะ วิญญาณเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ตกลงไป แล้วมันก็งอกออกมาเป็นนามกับรูป นามก็คือส่วนที่เป็นจิตใจ พวกเวทนา สัญญา สังขาร ที่เป็นเจตสิกนะคะ ส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าเอ่อต้องบอกว่าสังขารตรงนี้คนละตัวกับสังขารในข้อสองนะคะ ส่วนรูปก็คือส่วนที่เป็นร่างกาย วัตถุธาตุสี่นี่แหละค่ะ
ครับผม พอมีนามรูป มีกาย มีใจแล้ว step ต่อไปก็คือ มันเริ่มมีช่องทางรับรู้โลกภายนอก นามรูปปัจจยาสลายตนัง
ตรงประเด็นเลยค่ะ พอนามรูปโดยเฉพาะรูปกายมันพัฒนาขึ้นมานะคะ ก็เกิดสลายตนะ หรืออายตนะภายในทั้งหกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนประตู หรือช่องทางรับข้อมูล รับอารมณ์จากข้างนอกเข้ามาค่ะ
การมีประตูก็ต้องนำไปสู่การกระทบกัน การสัมผัส สลายตนะปัจจยาผัสโส
ใช่ค่ะ ผัสสะคือจังหวะที่สามอย่างมาเจอกันพอดี คืออายตนะภายในเช่นตา ไปเจอกับอายตนะภายนอก เช่นรูปภาพ แล้วก็ต้องมีวิญญาณที่รับรู้ทางนั้น เช่นจักขุวิญญาณทำงานด้วย พอสามอย่างนี้ทำงานพร้อมกัน ก็เกิดเป็นการรับรู้หรือการสัมผัสขึ้นมา
การกระทบกันของตาหูจมูกลิ้นกายใจกับสิ่งภายนอกนี้ มันกระตุ้นให้เกิดอะไรในใจเราต่อครับ
เกิดเวทนาค่ะ หรือความรู้สึก ผัสสะปัจจยาเวทนา มันเป็นปฏิกิริยาแรกเลยนะ ต่อสิ่งที่มากระทบ แบ่งง่ายๆก็สามแบบค่ะ สุขเวทนา ก็คือรู้สึกสุข สบาย ชอบใจ ทุกขเวทนา ก็คือรู้สึกทุกข์ ไม่สบาย เจ็บปวด ไม่ชอบใจ แล้วก็อทุกขมสุขเวทนา คือเฉยๆ กลางๆ ไม่สุขไม่ทุกข์นะคะ
อ่า ตรงนี้เองเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆเลยนะครับ ไอ้ความรู้สึกนี่แหละ ที่นำไปสู่ความอยาก เวทนาปัจจยาตัณหา
จุดนี้สำคัญมากจริงๆค่ะ เพราะตัณหาหรือความทะยานอยากเนี่ย มันเกิดตามหลังเวทนามาติดๆเลย มีสามประเภทหลักๆ คือกามตัณหาอยากได้อารมณ์ดีๆ อยากเสพสุขจากสุขเวทนาภวตัณหา คืออยากให้สภาวะที่ชอบมันอยู่ตลอดไป อยากเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็วิภวตัณหา คืออยากผลักไสสภาวะที่ไม่ชอบหรือทุกขเวทนาให้มันพ้นๆไปไม่อยากเป็น ตัณหานี้แหละค่ะคือตัวสมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ในอริยสัจสี่เลย แล้วก็เป็นจุดที่ถ้าเรามีสติรู้ทันเวทนาที่เกิดไม่ปล่อยให้ตัณหามันโตต่อไป วงจรนี้ก็อาจจะถูกตัดได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ จากแค่ความอยากเฉยๆเนี่ยมันกลายเป็นความยึดมั่นถือมั่นที่แบบว่าเหนียวแน่นขึ้นได้ยังไงครับ ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง
ค่ะ อุปาทานมันคือความยึดมั่นที่แรงกว่าตัณหานะคะ มันไม่ใช่แค่อยากแป๊บๆแล้วหาย แต่มันเป็นความเชื่อความยึดถือที่ฝังรากลึกเลย มีสี่อย่างค่ะ คือกามุปาทาน ยึดในกาม ทิฏฐุปาทาน ยึดในความเห็นผิดผิด ศีลพตุปาทาน ยึดในข้อปฏิบัติแบบงมงาย และอัตตวาทุปาทาน ยึดว่ามีตัวตนของเราจริงๆ
โอ้โห พอยึดแน่นขนาดนี้แล้ว มันไปสร้างภพสร้างชาติได้ยังไงครับ อุปาทานปัจจยาภโว
ค่ะคำว่าภพตรงนี้นะคะมันมีความหมายซ้อนอยู่คือมีทั้งกรรมภพหมายถึงกรรมที่เราทำไปภพภูมิที่จะไปเกิดต่อค่ะ
เข้าใจครับ พอมีภพเป็นเหมือนบ้านรออยู่แล้ว ก็ต้องมีการเข้าไปเกิดในบ้านนั้นภวะปัจจยาชาติ
ถูกต้องค่ะชาติก็คือการเกิดการปรากฏตัวขึ้นของขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในภพภูมิใหม่ที่กรรมจัดสรรไว้ให้เป็นการเริ่มชีวิตใหม่แล้วก็เป็นการเริ่มวงจรแห่งทุกข์รอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
แล้วก็มาถึงปลายทางของวงจรที่ดูเหมือนจะเป็นผลที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ชาติปัจจยาชรามรณัง เพราะมีเกิดก็เลยต้องมีแก่ มีตาย
ใช่แล้วค่ะเมื่อมีชาติคือการเกิดก็ย่อมต้องมีชราคือความแก่ความเสื่อมลงของร่างกายสังขารแล้วก็ต้องมีมรณะคือความตายการแตกดับไปแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะยังรวมถึงโศกะความเศร้าโศก ปริเทวะความร้องไห้คร่ำครวญทุกขะทุกกายโทมนัสสะทุกใจอุปายสะความคับแค้นใจทั้งหมดนี้มันตามมาเป็นพรวนเลยค่ะเพราะมีการเกิดวงจรนี้จึงสรุปได้ว่าเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติก็คือความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มันเป็นไปตามกลไกอย่างนี้นี่เองค่ะ
สรุปจากการคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับว่าวงจรทุกข์เนี่ยมันเริ่มจากความไม่รู้จริงๆ คืออวิชชาทำให้เกิดการกระทำหรือสังขารส่งต่อไปยังการรับรู้คือวิญญาณ การก่อรูปกายใจคือนามรูป แล้วก็เกิดช่องทางรับรู้สฬายตนะ เกิดการกระทบคือผัสสะเกิดความรู้สึกคือเวทนา ซึ่งตรงนี้แหละที่สำคัญมันนำไปสู่ความอยากหรือตัณหา ความยึดมั่น อุปาทาน การสร้างภพคือภพ แล้วก็นำไปสู่การเกิดคือชาติ ซึ่งสุดท้ายก็หนีไม่พ้นความแก่ความตายและความทุกข์ทั้งปวงจริงๆ
ของวงจรทุกข์ทั้งหมดนี้มันเริ่มที่อวิชชาหรือความไม่รู้นี่เองการที่เราได้ทำความเข้าใจกลไกทั้งสิบสองข้อนี้อย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่คำถามสำคัญที่ว่าถ้าหากเราสามารถรู้แจ้งหรือทำลายความไม่รู้นี้ลงได้จริงๆผลลัพธ์ของการรู้นั้นมันจะเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ในการออกจากวงจรอย่างทุกข์นี้ได้อย่างไรบ้าง
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญู